สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมา ปลูกโฮย่ากันค่ะ จากกิ่งก้านที่เราได้มาแบบนี้นะคะ ก็มี คนใจดีนะคะส่งมาให้ค่ะ อันนี้เราก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนใบนะคะ เอามาชำค่ะ นี่นะคะ ใบแบบนี้ตัดเลยค่ะ เฉพาะส่วนใบ โฮย่าหัวใจแบบนี้นะคะ สามารถที่จะชำ ด้วยใบได้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุ ชำนะคะเราก็จะใช้กระถางไซส์เล็กนะคะ ทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ อันนี้เป็น ขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะ แช่ไว้หลายๆวันเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง บีบให้หมาดแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เตรียม ปลูกกันเลยค่ะ เอาขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปในกระถางอัดให้แน่นค่ะ ข้อสำคัญนะคะก็คือการอัดให้แน่นๆนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อที่เราจะเอาโฮย่าใส่ นี่ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเอาโฮย่าวางก่อนแล้วอัด อัดขุยมะพร้าวก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็อัด ให้แน่นค่ะ คือ ให้แน่นขนาดที่ว่า ใบโฮย่าของเรานะคะ ไม่หลุด ไม่ร่วงนะคะ แบบนี้ จะทำให้ดูอีก เอาวัสดุชำของเราใส่ลงไปนะคะ อัดให้แน่น เจาะรูตรงกลาง เสร็จแล้วเอาโฮย่าใส่อัดให้แน่นค่ะ กดให้แน่น กดกดให้แน่นเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาใส่ ลงไปในถาดนะคะ ถาด รองก้นกระถางค่ะ นี่เอาไปเรียงให้สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้หลายหลายใบเลยค่ะ เรียบร้อย อ๋อ เหลืออีกอันนะคะ ใส่ลงไป เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะรดน้ำค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำนะคะ ใส่ที่ถาดรองกระถางนะคะ ประมาณสักครึ่งถาด อ่า ครึ่งถาด แค่นี้เองเดี๋ยว กระถางเนี่ยที่เราใส่เนี่ยก็จะซึมน้ำขึ้นมาเองค่ะ ทีนี้ก็รอรากออกเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ